คุณสามารถขายดีขึ้นได้ครับ เพียงแค่คุณทำการตลาด 3 ข้อนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ เจาะไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณจะเจาะกลุ่มคอลลาเจน คุณจะเจาะผู้หญิงอายุเท่าไหร่ล่ะ ยกตัวอย่างอายุ 35 ถึง 45 ที่เขาอาจจะทำงานประจำแล้วก็ปวดหลังใช้แบบหลังเยอะมากๆ แล้วก็เอาคอลลาเจนเนี่ยไปช่วยในเรื่องของกระดูก อันนี้เป็นต้น หรือคุณจะเจาะผู้หญิงอายุ 30 ถึง 35 ที่อยากดูสดใส ดูสวย ผิวเด้ง ผิวใส อันเนี้ยคุณก็เจาะไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจาะกลุ่มลูกค้าคุณนะ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ข้อความในคลิปวิดีโอ ในโพสต์ต่างๆ ในไลฟ์สดต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะครับ และนี่คือการตลาดข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 2 ครับทำในเรื่องของความคุ้มค่าให้กับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าและบริการ หรือว่าลูกค้าเข้ามาดูคลิปคุณไลฟ์สดคุณ มันมีอะไรที่คุ้มค่าที่เขาจะยินดีจ่ายเงิน จ่ายเวลา หรือจ่ายความต้องการของเขามา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยมีพื้นฐานคือความเห็นแก่ตัวครับ สมองเรามีอยู่ 3 ส่วน ส่วนหน้า ส่วนกลาง ส่วนหลัง สมองของเรานะครับ มันทำหน้าที่สร้างความเห็นแก่ตัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัวครับ อยากได้อยากมีอยากเป็น คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่าหรือเปล่าล่ะ ที่เขาจะต้องอยากได้อะไรบางอย่าง เพราะเขาอยากจะได้เยอะๆ เช่น กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีแถมผักสดไหมคุณจะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เขาแบบมีบุฟเฟ่ผักสดเนี่ยแม่งโคตรขายดี หรือยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าโอป้าเนี่ยเขาขายไส้กรอกใช่ปะขายไส้กรอกอีสานเขาเพียงแค่เอาผักบุฟเฟ่เข้าไป แค่นี้ครับ ยอดขายขายดีเป็นแสนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่เราขายแค่ไส้กรอกอีสานเนี่ย มัน 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท <coughs> แต่ว่าตัวนี้เขาสามารถที่จะใส่บุฟเฟ่ผักเข้าไป อัพราคาได้จนยอดขายเป็นแสนนะครับในการออกบูธเห็นไหมครับ แค่นี้เองทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่า หรือบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยไปกินข้าวกระเพราใช่ไหมอย่างเช่นชลบุรีจะมีเยอะใช่ไหมพวกกระเพราทะเลแล้วก็ได้เยอะๆทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มที่เขามาอันนี้คือเขาจะยินดีจ่ายเวลาจ่ายเงินให้กับคุณครับ และข้อที่ 3 ครับคือทำในสิ่งที่แตกต่างที่คนอื่นเขายังไม่มี หรือคุณเป็นจุดเด่นยกตัวอย่างเช่น ซานตาเฟ่สเต็กเนี่ย EMR หรือว่าไอ้ตัวร้านสเต็กต่างๆถูกไหมมันจะมีร้านสเต็กเยอะมากเลยซิตเลอร์อย่างเงี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันครับซิตเลอร์เนี่ยเขาก็จะมีเป็นสลัดใช่ไหมเป็นสลัดบาร์จะมีเป็นบาร์ให้เราตักแต่ถ้าเราไปตัวซานตาเฟ่เนี่ยเป็นราคาที่พอดีกินได้ และจุดเด่นของเขาเนี่ยโอป้าว่าสำหรับโอป้านะก็จะเป็นไอ้ตัวมันบดโอป้าชอบมันบดของเขานะครับหรือ EMR เนี่ยก็จะเป็นขนมปังครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกันจริงไหมเวลาที่คุณไปแต่ละร้านหรือ KFC McDonald's อะไรเป็นจุดเด่นครับที่มันแตกต่างเฟรนช์ฟรายเหมือนกันแต่จุดแตกต่างคืออะไรคือ